ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสวรรคโลก เป็นสถานศึกษาของราชการส่วนกลาง ของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในระดับอำเภอ อยู่ในสังกัดของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสุโขทัย ปัจจุบันกศน.อำเภอสวรรคโลก ตั้งอยู่ข้างที่ว่าการอำเภอสวรรคโลก บนพื้นที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ สทหนึ่งหกหนึ่ง ถนนประชาสงเคราะห์ ตำบลเมืองสวรรคโลก ปรัชญาการจัดการศึกษา กศน.อำเภอสวรรคโลก เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมุ่งจัดการศึกษาตามความต้องการ เพื่อให้ผู้เรียนผู้รับบริการมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานที่กำหนด เน้นกระบวนการคิดเป็นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอสวรรคโลก จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพคน และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ อัตลักษณ์ มีจิตอาสา เอกลักษณ์ สถานศึกษาออนไลน์ พันธกิจ จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการจัดการศึกษานอกระบบ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาบุคลากรและวิทยากรให้มีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ พัฒนาหลักสูตร รูปแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อ และนวัตกรรม การวัดผลและประเมินผลในทุกรูปแบบ ส่งเสริมและพัฒนาการนำเทคโนโลยีทางการศึกษา และเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการศึกษา พัฒนาผู้เรียนในการคิด วิเคราะห์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมและพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมและพัฒนาการกำกับดูแลตรวจสอบนิเทศภายใน ติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานของการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อรับการประกันคุณภาพ ส่งเสริมการทำงานให้ครบตามระบบ พี ดี ซี เอ อย่างมีคุณภาพ กศน.อำเภอสวรรคโลก มีบุคลากรจำนวน ยี่สิบสาม คน โดยแบ่งเป็นข้าราชการจำนวน สาม คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน พนักงานราชการ สิบเจ็ด คน ลูกจ้างเหมาบริการจำนวน สอง คน และมีกศน.ตำบลในสังกัดจำนวน สิบสี่ ตำบล โดยมีนายจิรพงษ์ผลนาค ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสวรรคโลก และมีบุคลากรกศน.อำเภอสวรรคโลกดังนี้ นางสาวกนกวรรณบริสุทธิ์ ครูชำนาญการ นางสาวประภาพรพูนสุข บรรณารักษ์ปฏิบัติการ นางสาวเอื้อการผิวเหลือง ครู นางสมจิตตนชัยภูมิ ครูอาสา นางเพ็ญศรีมโนจันทร์ ครูอาสา นางสาวทัศนีที่วงศา ครูอาสา นางณัฐจิราสังท้วม ครูอาสา นางสาวภัทรวรินทร์มันตสูตร บรรณารักษ์อัตราจ้าง นางสาว nongnush บัวเพ็ง ครูกศนตำบลในเมือง นางสาวจุฑามาศล้วนงาม ครูกศนตำบลปากกำเกาะ นางชวันพัฒน์ตระกูล ครูกศนตำบลคลองยาง นายสมเกียรติใจหนัก ครูกศนตำบลเมืองบางยม นางวรรณภาภูลชนะ ครูกศนตำบลปากน้ำ นางพัทริยาตาคำ ครูกศนตำบลคลองกระจง นางสาวจิราพรสอนสิทธิ์ ครูกศนตำบลนาทุ่ง นางสาวประภาดากุลชัยรักษ์ ครูกศนตำบลหนองกลับ นางสาวทิพรัตน์บุตรเคียน ครูกศนตำบลเมืองบางขลัง นางสาววชิรยาศรีสวัสดิ์ ครูกศนตำบลย่านยาว นายเอกสิทธิ์สุดจิต ครูกศนตำบลวังไม้ขอน นางสาวกัลยาสุขเพียง ครูกศนตำบลวังพิพาท และนางสาวสุนิสาศรีนุช ครูกศนตำบลเมืองสวรรคโลก ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอสวรรคโลก มีผลการประเมินตนเองอยู่ในภาพรวม อยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ เก้าสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน และมีผลการประเมินตนเองตามประเภทการจัดการศึกษาของสถานศึกษาดังนี้ มาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ แปดสิบเก้าจุดหกสอง คะแนน กศน.อำเภอสวรรคโลก จัดการเรียนการสอนและกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ มีการประชุม วางแผนการดำเนินงาน แนวทางในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพผู้เรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นกว่าค่าเป้าหมาย โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาสถานศึกษา แผนการจัดกระบวนการเรียนรู้รายภาค รายสัปดาห์ ปฏิทินการสอน แผน พี แอล ซี จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การอบรมค่ายภาษาอาเซียน การอบรมโครงงานนักศึกษา โครงการพัฒนาทักษะวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning คือการเรียนผสมระหว่างออนไลน์และชั้นเรียน หนึ่งห้องเรียนสองระบบ มีการใช้กระบวนการ พี แอล ซี ของครูเพื่อการแก้ไขปัญหา แบ่งกลุ่มครูกศนตำบลสี่กลุ่ม เพื่อให้ครูในกลุ่มไปสังเกตการสอน แล้วนำสภาพปัญหาที่พบในระหว่างการสอนมาประชุมกลุ่ม เพื่อหาวิธีแก้ไข โดยมีครูอาสาสมัครและข้าราชการครูเข้าร่วม นำผลการประชุมกลุ่มเสนอผู้อำนวยการรับทราบ มีการแก้ไขปัญหาด้วยกระบวนการวิจัย การกำกับนิเทศติดตาม โดยมีแผนการนิเทศการศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดสอบผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ครูรายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประเมินความพึงพอใจ การเยี่ยมบ้านนักศึกษา จุดเด่นในการดำเนินงาน สถานศึกษาได้กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นไปตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกศน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด สถานศึกษามีการจัดโครงการกิจกรรมให้ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถสร้างโครงงาน ชิ้นงาน สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์ หรือสิ่งใหม่ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้กับผู้เรียน โครงการอบรม ไอ ซี ที และทดสอบคอมพิวเตอร์ และได้จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนผ่านระบบจัดการเรียนรู้ออนไลน์ หนึ่งสถานศึกษา สองระบบ กศน.อำเภอสวรรคโลก เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่านห้องเรียนออนไลน์ สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สถานศึกษาส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเข้าร่วมโครงการกิจกรรม ด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ นันทนาการ จิตอาสา หรือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สถานศึกษามีการพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียน เป็นรายบุคคล ครูดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายภาค รายสัปดาห์ เพื่อนำไปจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน และมีการบันทึกหลังการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อนำผลและปัญหา อุปสรรค ไปหาแนวทางแก้ไข หรือนำไปทำวิจัยในชั้นเรียน นวัตกรรมแบบอย่างที่ดี กศน.อำเภอสวรรคโลก มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning คือการเรียนผสมระหว่างออนไลน์และชั้นเรียน หนึ่งห้องเรียนสองระบบ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดกระบวนการแบบ Active Learning ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง โดยมีครูผู้สอนทำหน้าที่จัดบรรยากาศการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ สิ่งเร้าเสริมแรง ให้คำปรึกษา และสรุปสาระการเรียนรู้ร่วมกัน กศน.อำเภอสวรรคโลก มีการพัฒนาหนังสือแบบเรียนหลักสูตรรายวิชาเลือก ระดับประถมศึกษา รายวิชาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในชีวิตประจำวัน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รายวิชาการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รายวิชาการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาการคำนวณ รายวิชาโลกอุบัติใหม่ และรายวิชากฎหมายพื้นฐานกับการดำรงชีวิตในยุคดิจิทัล เพื่อให้สนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ชุมชนและสังคมส่งเสริมการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ พัฒนาสังคมประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีกระบวนการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ทันต่อความก้าวหน้า และความทันสมัยของเทคโนโลยี สอดคล้องกับสภาพสังคม New Normal และตอบสนองต่อผู้เรียนให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง กิจกรรมการจัดการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียน คลินิกคณิตศาสตร์ นักศึกษาการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านช่องทาง Facebook เพจ และ YouTube Channel โดยได้ทำวิดีโอการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ได้นำโปรแกรม โอ บี เอส Studio เข้ามามีส่วนในการจัดทำวิดีโอ ในรูปแบบที่เห็นหน้าครูผู้สอน และเห็นสื่อการสอนการเรียนรู้พร้อมๆกัน ซึ่งสามารถแสดงสื่อบนคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ และยังได้จัดทำหนังสือเล่มเล็กหรือ Pocket Book ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวก และอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา อัดแน่นไปด้วยข้อสอบจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ข้อ ที่แสดงขั้นตอนวิธีการทำพร้อมเฉลยอย่างละเอียด การใช้สื่อห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม โอ บี เอส Studio โปรแกรม Canva ช่วยในการสร้างสื่อการเรียนการสอนในห้องเรียนออนไลน์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงงานมหัศจรรย์ต้นกล้วย โครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดพิษณุโลก มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ เก้าสิบ คะแนน กศน.อำเภอสวรรคโลก มีการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งเป็นความรู้ความสามารถและทักษะของผู้เรียนที่เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร รวมทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้หรือประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม บนพื้นฐานค่านิยมร่วมของสังคม จัดการศึกษาในรูปแบบการศึกษานอกระบบที่มีหลักสูตรตั้งแต่ หก ชั่วโมงขึ้นไป โดยจัดตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ หนึ่ง การจัดการศึกษาศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป อาชีพระยะสั้นหรือกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรทักษะชีวิตในการสร้างสุขภาวะการป้องกันชีวิตและสุขภาพของตนเอง ครอบครัว ชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุ สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการฝึกอบรมประชาชนด้านการใช้พลังงานทดแทน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การลดโลกร้อน การบริหารจัดการขยะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนทั่วไป สี่ การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรบ้านพอเพียง เพิ่มรายได้ สร้างอาชีพเสริม ทำเอง ใช้เอง ลดการซื้อ โดยมีฐานการเรียนรู้คือ ห้า คำ ห้า ข้อที่พ่อสอน การทำปุ๋ยไม่กลับกอง สวนมั่ว ไม้ห้าระดับ ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ระบบนิเวศ ศัตรูธรรมชาติและการกำจัดศัตรูพืชเชิงกล การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำบัญชีครัวเรือน การออม กศน.อำเภอสวรรคโลก ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง โดยได้ดำเนินการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย จัดทำแผนงานโครงการของแต่ละหลักสูตร จัดหาวิทยากรที่มีความรู้ มีประสบการณ์ และมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ตามเนื้อหาหลักสูตร จัดทำโครงการและขอความเห็นชอบอนุมัติโครงการจากผู้อำนวยการสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้อำนวยการ จัดทำฐานข้อมูลแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดการเรียนรู้และประเมินผลการเรียนรู้ตามโครงการ จัดการนิเทศและติดตามผลการดำเนินงาน ประเมินผลการจบหลักสูตร มีการพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้นที่เน้น New Skill Up Skill และ Re Skill ที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ ความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ความต้องการของตลาดแรงงาน และกลุ่มอาชีพใหม่ที่รองรับ มีการพัฒนาสื่อแหล่งเรียนรู้หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่มีความสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องของสถานศึกษา มีการพัฒนาวิทยากรการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ หรือประสบการณ์เหมาะสมสอดคล้องกับหลักสูตร จุดเด่นในการดำเนินงาน กศน.อำเภอสวรรคโลก ได้มีการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ที่ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ และมีคุณธรรมที่เป็นไปตามเกณฑ์ของการจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจบหลักสูตร ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องจบหลักสูตร สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ หรือประยุกต์ใช้บนฐานค่านิยมร่วมของสังคม สถานศึกษามีวิทยากร ครูผู้สอนการศึกษาต่อเนื่อง ที่มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ มีความชำนาญในเนื้อหาวิชานั้น ทั้งในการถ่ายทอดความรู้ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทำให้ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องมีคุณภาพ บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร สถานศึกษามีการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพให้กับผู้เรียน มีการให้บริการจัดการเรียนรู้ในพื้นที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องให้กับผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาอาชีพ การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้เรียนมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้น อยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นวัตกรรมแบบอย่างที่ดี การพัฒนาวัสดุท้องถิ่น สู่ผลิตภัณฑ์พรีเมียม ผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วยและการแปรรูปใบตอง กศน.อำเภอสวรรคโลก ได้มีการพัฒนาหลักสูตรอาชีพ การทำผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วย โดยการนำกาบกล้วย วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาแปรรูปเพิ่มมูลค่า โดยการสานเป็นกระเป๋าและการออกแบบ และสร้างผลิตภัณฑ์เชือกกล้วยรูปแบบต่างๆ ที่สวยงามสอดคล้องกับความต้องการของตลาด และสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์เชือกกล้วย ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ นวัตกรรมด้านพัฒนาหลักสูตร แหล่งเรียนรู้ไร่ฟุ้งเฟื่อง แหล่งเรียนรู้ไร่ฟุ้งเฟื่อง เป็นแหล่งเรียนรู้สืบเนื่องจากโครงการ Smart Oni เพื่อสร้าง Smart Farmer ต่อยอดเป็น Master Trainer คือนายประพันธ์ฟุ้งเฟื่อง ซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบของตำบลเมืองบางขลัง โดยกศน.อำเภอสวรรคโลก จัดโครงการอบรม โดยครูกศน.ตำบลเมืองบางขลัง ร่วมกันพัฒนาหลักสูตร ได้แก่หลักสูตรบ้านพอเพียง หลักสูตรการทำน้ำอ้อยคั้นสด หลักสูตรการแปรรูปน้ำอ้อยคั้นสด หลักสูตรการขยายพันธุ์พืช หลักสูตรการปรับภูมิทัศน์เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชน และได้พัฒนาเป็นวิทยากรงานการศึกษาต่อเนื่องในการอบรมให้กับประชาชนผู้สนใจ มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษามีการประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนน กศน.อำเภอสวรรคโลก ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีกิจกรรมดังนี้ โครงการบรรณสัญจร มีการจัดทำโครงการแต่งตั้งคณะทำงาน การรับบริจาคหนังสือ โดยประชาสัมพันธ์ผ่านสมาชิกห้องสมุด มีการหมุนเวียนหนังสือสู่ชุมชน ลงบ้านหนังสือชุมชน และกศน.ตำบล โครงการส่งเสริมการอ่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เช่น กิจกรรมหนังสือดีบอกต่อ กิจกรรมชวนกันมาอ่าน กิจกรรมอ่านเขียนเรียนรู้ลายสื่อไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายนอกห้องสมุด เช่น กิจกรรมกระเป๋าหนังสือเคลื่อนที่ กิจกรรมหนังสือวิ่งได้หรือ Book Delivery กิจกรรมรถเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน จัดนิทรรศการหนังสือและนิทรรศการให้ความรู้วันสำคัญ โครงการบริการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี มีกิจกรรมให้บริการหนังสือและสื่อที่มีคุณภาพ จัดทำมุมหนังสือและมุมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย สร้างบรรยากาศให้ความร่มรื่น สะอาด สะดวก สบายในการให้บริการ และมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ชุมชน มีการดำเนินการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย สามารถเข้าถึงบริการของห้องสมุดได้อย่างทั่วถึง มีการสำรวจแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ สิบสี่ ตำบลของอำเภอสวรรคโลก และรวบรวมข้อมูลมาจัดทำเป็นทำเนียบแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน มีการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน ผ่านคลังความรู้กศน.เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือ ที เค พี มีการจัดทำรายงานสรุปผลการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย และเสนอต่อผู้บริหารเพื่อรับทราบ และมีการจัดสรุปผลการนิเทศการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยทุกโครงการ จัดให้มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการที่มีผลต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย จุดเด่นในการดำเนินงาน สถานศึกษามีการให้บริการกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน เข้าถึงประชาชนในพื้นที่ ซึ่งส่งผลให้ผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยที่สถานศึกษาจัดขึ้น มีผลความพึงพอใจต่อคุณภาพการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยในระดับยอดเยี่ยม นวัตกรรมแบบอย่างที่ดี ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสวรรคโลก มีการจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ โดยใช้เว็บแคนวาเพื่อช่วยในการออกแบบเพื่อให้ดูสวยงามน่าสนใจ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านเกมคาฮูทจัดทำแบบทดสอบออนไลน์โดยใช้ Google Form การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน Facebook และ Facebook Live กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน Book Delivery ส่งเสริมการอ่านผ่าน Word Wall การประชาสัมพันธ์ข่าวและกิจกรรมบนช่อง YouTube การจัดทำสื่อความรู้ อีบุ๊ก และได้รับรางวัลห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสวรรคโลกดีเด่น มาตรฐานคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ สามสิบ คะแนน กศน.อำเภอสวรรคโลก มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยให้ความสำคัญกับการจัดการตามแนวทาง เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาทั้งยุทธศาสตร์แห่งชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ ตลอดจนพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ โดยการจัดทำแผนอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ มีการกำหนดวัตถุประสงค์ และเป้าหมายตามความต้องการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเป้าหมาย โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกส่วน มีระบบประกันภายในของสถานศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรของสถานศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาตนเอง สถานศึกษามีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการบริหารจัดการ มีการกำกับ นิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาที่เป็นไปตามบทบาทที่กำหนด รวมถึงการส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่าย ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และนำปัญหาที่พบจากการปฏิบัติงานมาทำการวิจัย เพื่อการบริหารจัดการของสถานศึกษาต่อไป จุดเด่นในการดำเนินงาน มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยได้จัดทำคู่มือประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา และรายงานผลโครงการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการจัดทำแผนและรายงานผลการนิเทศ การกำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา มีการจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา มีแฟ้มสะสมงานของครูและบุคลากร มีการจัดทำรายงานผลการพัฒนาบุคลากร และรายงานผลการปฏิบัติการประจำปีของกศน.อำเภอ มีการนำเทคโนโลยีมาบริหารจัดการด้านวิชาการ โดยการจัดทำห้องเรียนออนไลน์หรือแพลตฟอร์ม มีการจัดทำคลังความรู้กศน.เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือ ที เค พี มีการใช้ระบบบริหารด้านงบประมาณ e-budget มีการบริหารงานทั่วไปด้านธุรการ e-office ด้านพัสดุ อี จี พี งานแผนงาน ดี เอ็ม ไอ เอส มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ และมีแผนการกำกับนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานของสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาที่เป็นไปตามบทบาทที่กำหนด โดยคณะกรรมการสถานศึกษาได้มีการเห็นชอบแผนพัฒนาสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษากศน.อำเภอสวรรคโลก ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น และผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นของภาคเหนือ นวัตกรรมแบบอย่างที่ดี กศน.อำเภอสวรรคโลก มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning คือการผสมผสานระหว่างออนไลน์และชั้นเรียน หนึ่ง ห้องเรียน สอง ระบบ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ การจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง การจัดการเรียนรู้แบบ Thinking Pair Share การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน และการจัดการเรียนรู้แบบทบทวนโดยผู้เรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววีรนุช กัจฉลี ตอนแรกดิฉันไม่มั่นใจเลยที่เข้าไปเรียน กลัวจะทำอะไรผิดพลาด แล้วก็กลัวจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้ เพราะดิฉันพิการ แต่พอเข้าไปแล้วทุกคนใจดีและเป็นกันเองกับดิฉันมากเลย ไม่ไม่รังเกียจ เพื่อนๆไม่รังเกียจที่ดิฉันพิการ และอาจารย์กศนทุกคนก็ใจดี คอยช่วยเหลือดิฉันตลอด ภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เข้ามาเป็นนักศึกษาของกศนอำเภอสวรรคโลก เพราะทุกท่านทำให้ดิฉันมั่นใจว่าคนพิการก็สามารถเรียนได้กับคนปกติทั่วไปเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิรินธรใจฉลาด อายุ สี่สิบหก ปีค่ะ ตอนเอ่อเมื่อก่อนเคยทำพวงกุญแจและปักผ้าคอตติดขายค่ะ ต่อต่อต่อมามีโครงการของกศนค่ะ เขามาสอนถักกระเป๋าแล้วก็ตะกร้า ก็เลยเข้าไปร่วมโครงการกับเขา แล้วก็ ปัจจุบันก็ยึดอาชีพถักตะกร้าขายจนปัจจุบันนี้ค่ะ ประมาณหกปีได้แล้วค่ะ อันนี้รายได้คือมีเบี้ยคนพิการแล้วก็รายได้ถักตะกร้าค่ะ ที่ว่าที่มีรายได้เข้ามา เดือนขายได้ประมาณสามใบได้ ต่อเดือนสามใบกุลนะคะ เริ่มแรกที่หัดทำใหม่ๆคือลายพิกุล อันนี้นะคะ ใส่ดิ้นใบละหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ กระเป๋านี้พันหนึ่งพันบาทค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเอาลายอะไรเชิญค่ะต้องขอบคุณคุณครูกศนค่ะ ที่คอยสอนคอยมาให้คำปรึกษาตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะที่มีโครงการแบบนี้มาให้ทำให้คนพิการได้ต่อยอด ได้มีรายได้เสริม ได้เอ่อเอ่อมีค่าใช้จ่ายในบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกุหลาบขันแก้วนะคะ เป็นวิทยากรมาทั้งหมด สิบสาม ปี เป็นวิทยากรทางด้านงานหัตถกรรม งานจักสานและงานโครเชต์นะคะ ก็ภูมิใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมกับทางกศน.อำเภอสวรรคโลก ได้มาเสริมสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับชาวบ้าน ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางกศน.อำเภอสวรรคโลก ที่ให้ข้าพเจ้าได้ได้มีส่วนร่วมในการสร้างเสริมอาชีพให้กับชุมชนครั้งนี้ค่ะ
กศน.อำเภอสวรรคโลก จะมุ่งมั่นพัฒนางานจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย งานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ผู้รับบริการและประชาชน มุ่งสร้างความรู้ทักษะให้เกิดต่อชุมชน สังคม และพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างเต็มกำลังความสามารถ ดังแบนเนอร์ของสถานศึกษาที่ว่า กศน.อำเภอสวรรคโลก สถานศึกษาสร้างคนคุณภาพ